นี่ มึงเห็นไหมว่ากูเปิดมา130ครั้งแล้ว <laughs> มันยังไม่ออกให้กูเลยกูกับมึงอะสับกันเปิดคนละครั้ง
เฮ้ย มึงเปิดก่อน
ไม่มึงก่อนดีกว่ากูเสียสละ
โอเค
เลือกให้ดีๆด้วยมันมีสอเสือรอเรือ2ตัวหอหีบสระอาแล้วก็เลข10
โถยสัตว์ตากูไม่ได้บอด
<laughs> เนี่ยตกลงมันก็มีต่อเต่ากอไก่ลอลิงงงู
ยังไง โถยสัตว์ ยังไงมันโอ้โหยังไงมันก็ล้างเชื่อกูดิ
เฮ้ยขึ้นตัวอย่างรวดเร็วไปว่าได้ของดี
ผู้จัดการยืนข้างๆนะเป็นไงเป็นไง
เนี่ยผู้จัดการเฮียนี่มันประธานบริษัทกับผู้จัดการ
เออ
เราต้องค่อยๆแง้มไหม
CEO มายืน เออต้องค่อยๆเงี้ย
แง้มมัน โอ
เออ้
ยม่วงเลยว่ะ
ไม่แน่ไม่แน่มีโอกาสทอง
โหม่วงมาเฮ้ยสายฟ้าปิ๊งปิ๊งได้ตอน140วะเนี่ย
เปิดไอดีหลักไม่ออกไอดีพี่กูเสือกออกไอ้คุย
นี่เอาเวกครับ ได้2ตัวปะวะเดี๋ยวเอาไปโพสต์ขิงแล้วให้โดนบินเล่นในกลุ่ม
อดีอดี
โอ้ยนี่เลยเอาเวก
เฮียไอสัตว์เอาไว้ถือลูกซองด้วยนะเว้ยเย็นแม่
ไอ้คือได้ตัวเดียวเองเหรอนอกนั้นอาหมดเลยไอ้เหี้ย เปิ้งอย่างเกลือ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็โผล่นะมันอย่างน้อยก็ไม่ล้างตู้คิดได้แค่นี้แล้วกันมึงเก็บอันอื่นไว้เปิดตัวอื่นแล้วกัน
ไอ้เหี้ย 140ไอ้สัตว์ ควยเหอะ
ไอสัตว์ไอดีกูไม่ออกไอสตีไอเหี้ยเกมหัวดอยไอ้ควยเอ้ย
แม่ง บอกแล้วให้คนอื่นเปิดอะดีไปปิดคลิป เข้ามาดูทำไมเนี่ย